แล้วก็ย่างเห็ดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาทำการป่นนะคะทุกคน ใส่พริกสดนะคะทุกคน เอาพริกไปจี่ เสร็จแล้วก็เอาเห็ดที่เราย่างนะคะ เอามาตำตำตำนะคะทุกคน ให้ละเอียดนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาผงชูรสตามปกตินะคะทุกคน อร่อยเลยค่ะ เอาข้าวเหนียวมาจุยกุ้ยเลยนะคะ ดูคนทำ ไม่ค่อยชัดเลยเนาะทางนี้ ไม่เห็น นี่ค่ะแจ่วเห็ดอีสานอาหารอีสานบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ อร่อยเด็ดเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยพี่มันถึงอร่อย เขาก็ใส่
ใส่น้ำปลา
ทุกคนดูสีสันขอดูสีสันหน่อยพี่แป๊บนึงนี่ค่ะทุกคนป่นเห็ดนะคะนี่ค่ะป่นเห็ดที่เราจี่นี่เห็นไหมคะโอ้ยสุดยอดเลยค่ะทุกคน
น้ำปลาร้ามาเหมือน
เดี๋ยวเอาเลยในตู้เย็น
ตำเห็ดซื่อๆกับเมื่อยจ้ะ มันเลือดเสื้อค่อยนะ ลอยแขนมือนะอื่นไปเขี่ยเห็ดหลายเนาะ
นี่ใส่น้ำปลาร้านะคะ พอค่ะ ก็ใส่น้ำปลาแล้วก็ผงชูรสนะคะ
มันจะเค็ม
ผงชูรสนี่เราก็ต้องใส่นะคะทุกคนมันถึงจะเข้ากัน
ไม่ค่อยใส่นะคะ
ต่อต้องใส่ค่ะนั่นจะไม่นัวนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูค่ะ เกลือ
เอียงเลยค่ะพี่
ตำอันนี้ให้มันนั่นก็
แล้วก็ขูดๆให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะคะ ตอนที่ตำเสร็จง่ายๆมากค่ะทุกคน ป่นเห็ดนี่คือง่ายมากไม่ต้องใส่อะไรมากมาย ย่างเห็ดโอ้ยมันมืดค่ะทุกคน ไม่เห็นเลย
ชิมกันนะคะ
มันมืดทุกคนไม่รู้จะเปิดยังไง โอเค เสร็จแล้วเหรอ
น้ำปลาใส่นิดนึงพอดี
ปลานิดนึงนะคะ มันค่อยเห็นเลยพี่
ก็ครกมันลึกนะ
ครกมันลึกนะคะครกมันใหญ่ไป
ถ่ายก้นคกรอ
นี่ไง เห็นละ ต้องถ่ายใกล้ๆถึงจะเห็น นี่ค่ะป่นเห็ดทีนี้ก็ตักขวดมาให้ดูหน่อย
มันก็อร่อยละ
นี่ค่ะทุกคน แจ่วเห็ดนี่ใส่จานเลยก็ได้
น้ำปลาร้าอีกนิดนึง เมื่อกี้นี่ใส่หยดเดียว ใส่มะนาวไหม
ใส่ได้หรือไม่เกล็ดแจ่วเห็ดเขาไม่ได้มะนาว
ไปบ้านพ่อใส่
นี่ค่ะทุกคนนี่เนอะป่นเห็ดค่ะป่นเห็ด มาโอเคค่ะทุกคนตักให้พี่สาวตักใส่จานให้ดูก่อน ช่วงนี้ฤดูเห็ดนะคะก็จะมีเมนูเห็ดหลายอย่างเลยนะคะ ต้มผัดแกงทอด ทุกอย่างแจ่วป่น โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวตักให้ดูแล้วก็ฝนก็จะปิดคลิปละ ตักให้หน่อย
เห็ดมันคือยายทวด อยากกินใส่สุดรสกระแซ่บครับ
พี่ตักเลย โอ้ยเนอนี่ เห็ดป่นเห็ด ป่นเห็ดคล้ายๆเห็ดหอมนะคะทุกคน ตักมา
เอาเข้ามาตุ้ยครับ
เกลี่ยเลยค่ะ ดูทุกคนเต็มเลยเนี่ย โอเคนะคะทุกคนน่าอร่อยไหมคะทุกคนแจ่วเห็ดนี่ค่ะทุกคนดู นี่ค่ะนี่คือแจ่วเห็ดนะคะ